เออตั้งคนเด้อ เอาด้วยตั้ง บ้านพระผู้ใดก็อยู่ ตั้งของ
ชาวบ้านมาตักบาตรเทโวนะคะวันนี้เป็น วันออกพรรษาวันนี้ก็ชาวบ้านตากลางนะคะหมู่บ้านช้างนะคะ มาตักบาตรเทโวนะคะแม่แม่คะ แม่ควานก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะ วันนี้เป็นวันตักบาตรเทโวของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านเริ่มทยอยกันเข้ามานะคะ มาเรื่อยๆนะคะเราจะเริ่มตักบาตรช่วงเก้าโมงนะคะแม่แม่คะ เราจะเริ่มตักบาตรช่วงเก้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็รอชาวบ้านมา ด้วยกันนะคะหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะคะ ทางโน้นก็จะเตรียมของมาตักบาตรนะคะ
เร็วแล้วก็ไปเร็ว
นี่เลยนะคะแม่แม่คะ
ตะเก้ห้าเปอร์เซ็นต์แมทวะ
โอ้น้องประกาศแมทตอนนึกมาสุเซ
แต่แม่เนื้อพี่นะ
วัดฟังวัด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะโซดาหนึ่งอะเก้าก็เจเอนั่นน่ะถึงไปโอ้
อืม กันกันโยงเส้น
หนึ่งวัดแล้วก็หนึ่งวัด
เออ อาการกูทั้งทู่หรือหมอ
ทางมันเนะเด้อเฮ้ยทางมันเนะ
ทางมาเนตา
มองจีเรื่อยๆทางมันเนะเด้อเฮ้ย เยอะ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 มานี่
ลง
อายาเป็นไหนก็ไปบะกวนเจ้า
ให้ห้าคนตั้งคน
นี่นะคะชาวบ้านที่มาร่วม
ที่แกงานดึกลายาเยอะละเยอะ
ชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ วันออกพรรษานะคะแม่แม่ค่ะเรามีช้างมาด้วยนะคะ นี่นะคะ
เลย นี่ไปตักวัดตักวัดที่มู
ตักบาตรเทโวเนาะ เมื่อกลอยไอจูบตัน
ไอ้เว้ย
บรรยากาศก่อนเริ่มพิธีนะคะแม่แม่ค่ะบรรยากาศก่อนเริ่มพิธีนะคะ
บะมีบะมีน้องจ้าด้วย น้องเอจูน้องเอจูจ้าด้วย
เออเราแต่งตัวแล้วเราแต่งตัวแล้วนะ
เออนักเจ็ดโมงเจ็ดโมง
อืม
ตั้งคน
นี่นะคะชาวบ้านเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เริ่มทยอยเข้ามานะคะแม่แม่ก็ดูเลยเฮ้ยปุ๊บ เริ่มทยอยมาแล้วนะคะเราจะเริ่มการ ตักบาตรเก้าโมงนะคะ ดูนะคะแม่แม่ค่ะเราจะเริ่มตักบาตรช่วงเก้าโมงนะคะ จะเริ่มตักบาตรช่วงเก้าโมง นี่ก็แม่ควานของชาว ของช้างนะคะ นะคะ
นี่หนูนี่หนูหนูหนู
ก็รัฐเติมไง
หนูหนู
ความกำลังจะตั้งช่วย
จะได้ ฮะ มาเบยหรอฮะ นี่นะคะ ชุดสวยๆของคุณ ของคุณป้านะคะ แม่แม่ขาชุดชาวกวยชุดสวยๆนะคะ นี่นะคะ โชว์ชุดซ้ำๆมันนะไหมจุมานี่นะไหม มาข้างหน้าหน่อยค่ะ นี่นะคะจะเป็นชุดสวยนะคะ จะเป็นชุดของชาวกวยนะคะแม่แม่ขานี่นะคะสวยเขาจะใส่ชุดอย่างนี้นะคะ
ดูของ ตักบาตรเทโวนะครับ ยุคประหยัด
นี่เลยค่ะ แม่แม่ขานี่นะคะ เป็นชุดสวยๆเลยนะคะ อ่า
ของตักบาตรเทโวยุคประหยัด
ผู้ชายก็จะใส่สโลงนะคะ ปกตินะคะ ก็จะใส่สโลงแบบนี้นะคะ ไปยิงนะไหม
สาว สาว
ก็จะใส่สโลงแบบนี้นะคะแม่แม่ขาดูนะคะ
โอ้ยคือได้ว่าจิตาย ลุกลุก นายทีนายจิตายนะนะดึงหันจิตายเนาะ ไม่น่าเชื่อ
ก็ได้
ว่าขี้เขี้ยวยิงเธอเลยเธอเลย อะไรนะบุตรสุดจ้ะ
ก็ได้
เตจิตอันนี้ฮะจี
อ๋อ
ทายกูอุตริครับ
นะคะแม่แม่ขา
มันไปปีแล้วอ่ะ
ชาวบ้านมาเยอะมาร่วมทำบุญเยอะเลยนะคะ
ไปปีบนแต่ย้อย
ทยอยกันเข้ามานะคะ
นะบนแต่ย้อยแต่ย้วน
นี่เลยนะคะ
แต่ด้วนแต่ที่ทำกี่เทย ลองจ้าลอง
แม่ตกในกระบาล
ลองจ้าละบนพี่เออลองจ้าเลยอะ
ว่างเที่ยเฮ้ย
สบายปีบนพี่ได้
นะคะ
ไอ้สมควรเบี้ยกระแตทำไมไหมเนาะ
ทยอยกันมานะคะแม่แม่
นั่นแหละทางกว้างไอ้เพ่ยเพ่ยกว่าล่ะ ไอ้เพ่ยดิ
มันไม่แน่น
อายุละอายุละ โอ้กระแตทำไมเนาะทำมาด้วย